มาเบิงบรรยากาศทุกคนบรรยากาศงามแลงๆเนาะเอสวัสดีสวัสดีโดยชื่อหยังชื่จอยชื่จอยเนาะก็เคยเห็นเฮาเนาะโดยก็บ้านติดกันนั่นแหละทุกคนเลยแต่ว่าเฮาก็บ่ค่อยได้มาท่ายเจ้าเนาะโดยก็ได้ยินข่าวว่าพ่อของเจ้าเสียชีวิตเนาะอืก็เสียใจนําเด้อสู้ๆเฮาอขนม เข้าใจ <c oughs> อาบมันติดกับเส้นทางเลยเนาะนะ <c oughs> <c oughs> ุกคนีตในใ้ตะเวนไกลชิดตกดินเลยเนาะตอนนี้นะ <c oughs> ม่อมจ้ะ <c oughs> ม่อมน้ำเ <c oughs> ออโอ้ทางเขาวันนี่ได้เขาเจ้าจตักนำ้ำทุกคนเอ้ยปอ โทรศัพท์เขาคือชิมืดคักเแล้วบันท,ทึกเขาอันนี้นะมันสีเห็นหงว่าให้โทรศัพท์ตัวนหนให้ <c oughs> มันคือจะบ่เห็นหงหรอมัง้งนะรับทักทายสบายดีแหละสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามนะครับชมเนาะ <c oughs> ตอนนี้เขากะอยู่บานตะนางตงัวคนเลยมากับไอ้มันคือเกาเนาะเพราะว่าพาไอ้มัน มาสมบรรยากาศแต่ละหมูบ่บ้านทุกคนเลยเนาะหากมาแต่บ้านสกีเนาะเด็กก็นะกกมาบานะนางอีกตอนนี้เนาะไอ้มันเ,เราให้นางเอกเราเสื้อผ้าทุกคนให้ <laughs> เสื้อผ้าเนะเยี๋ยวห่าฉี่ผ้าทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศในยามแดงแในหมู่บ้านตะนางเนาะ ตะคักทุกคนเลยเนาะอะรถแก่มันตน้น <c oughs> <c oughs> ตะขังดีทุกคนเอ้ยเนาะบ้านนี้นะเนาะแบบว่นาน้ำกลางบ้านเลยโยอาบนา้ำ <c oughs> ทุกคนเลยเกือบไปแล้วเนาะเห็นขาเจ้าอาบน้ำแบบบบใส่โบใส่เสื้อนะทุกคนเลยฮาชิหาแบบบน

ไปเลยเบอ่งไหวเด้อทุกคนเด้อชีวิตยูทูบเบอร์กับยังสีแ่แหละบุกน้ำรุยไฟน,นำการไปรืยอปลารื้อไงแบบนี้แหละอันนี้ล่ะ เห <ś les> ม่ออยู่ได้ขึ้นผูตัวนี้ทุกคนเอ้ย bằng mania nha tuôn mania cát nham leng leng ngon toyang to ham viu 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 luôn Ê... luôn luôn um, luôn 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 ข้าเจ้าเกลือเกลือหมูเด็ดจนเนาะหอนยำแรงเขาเจ้ากัดจากเกลือหมูแล้วสวัสดีสวัสดีโดยชื่อยังชื่อจอยชื่อจอยเนาะกะเคยเห็นเหรอกะบ้านติดกันนั่นแหละทุกคนเลยแต่ว่า ເຮົາກະບໍ່ຂໍໃດມາຖ່າຍເຈົ້າເນາະໂດຍກະໄດິນຂາວວ່າພໍຂອງເຈົ້າເຊີວນາະກະເໃຈນເດີູູົາ ่ะขนมข <laughs> เข้าใจอาบเลยนำอ่ะอย่างนอกอาบก็บอาบน้ำนี่บ่ดูอือ tu ili. Sabadi. Sabadi. Ah, cakap head pen no ni no. Head no, kau no. Si kau yang kau mu โดยพืชออนทรีย์ใสยก็เห็ดได้ถ้าว่าอยากเห็ดสวยมียเนาะอันนีเ้เมนฮันฮันเจ้าบ่เออ มนเงอนของเจ้าเนอะอ,อแบบว่าตังแบบนี้เลยทุกคนเลยเนาะแบบต่างแบบแบบผู้แบบบุม่มดินที่ว่าเพียงเนาะต้องในตามแบบมันมีภูเขาแบบนี้แหละทุกคนเลยเนาะมันเป็นเ,นเป็นอย่างเป็นคอยเป็นยังฮะแหละเนาะ ทุกคนผัดมาแต่ก็ขักไอรีทุกคนเลยตั้งเหือนอยู่นี่เนาะแลวก็สมบรรยากาศทางทางล่างนี่นะวิวงามเห็นบ่ทุกคนทางนั้นนะ มีทางผู้หญ่แเลยมีทางเล็กน้อยที่ว่าขาเจากำลังอาบน้ำยาำแรก่ะโอ้ยทุกคนเลยเนาะสบายบ้านขจรนะแบบว่าเวลาล้างถวยล้างจ้านนะล้างแสน น้ำห่วยเนาะแบบน้ำธรรมศาตินี่แหละทุกคน,กคนเดี๋ยวพุ่นทุกคนเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปหาผู้สาวอาบน้ำอยู่พ่ด เอาไปซะเบื้องสาวอาบน้ำทุกคนอาบน้ำย้ำแรงบ่ด็กไม่เพื่อนวันไนตลอดอ่ะเออเรามาอาบอยู่นี่ตลอดเราว่าเราว่าคิดคานไปอาบอยู่ อยู่เทิงพุ่นะพุดน,นนะดนนเห็นไหมขเขาจ้าย่างไปอาบอยู่เทิงอ่ะอ,อาบมันติดกับเส้นทางเลยเนาะ <c oughs> พุดนะเราค่ะให้มันคนเดินทางเราอยู่นั่นเนาะจะว่าฮาวันหมอบึงวิถีชีวิตของผู้เฒ่าอาบน้ำยามแรง ม่อมจ้ะม่อมน้งเออได้เละจ้ะแห่งอาบน้ำแห่งงามทุกคนเป็่ไงอืมอาบน้ำแบบง่ายๆทุกคนเลยอันนี้คือเพือนซานของหนองเนาะ แม่ของน้องจอยกำลังคิดไต้ไฟโดนพุ่นไต้ไฟเขาเจ้าพังนั่นนะแล้วชิมาดัางไฟพังนี้เนาะอ่านี่เขาเจ้ามาขายห้างทุกคนจกห้างอีกยังเนาะบู๊ซื้อห้างพุ่นไปขายอยู่บ้านเฮาพุน่นเด้ห้างอันนี้นะ ากันนั่งฟลิไฟละทุกคนเลยเนาะน้องหากาแล้วอาบน้ำสวยทุกคนสาวบ้านปลากินข้าวแรงเลยบ่ยังเนาะได้ได้ยังกินข้าวแรงบ่มีอานกินน้องมานั่งฟิิงไฟ เป็นตายสงสารน้องทุกคนเลยเนาะพอน้องหางกเซียชีวิตนี่หางกเซียชีวิตช่องสามมือนี่แหละทังเมื่อวานมือซื้อนี่เนาะสีมือนี่แลลวสามมือบ่ทุนนีค่คือแม่ของน้องทุนเอ้ ชิ้นลก่อนไหมเออเจ็ดคนเนาะแต่ว่าผู้หนึ่งเอาพัวแลลวทุวคนยังเหลือหกคนมาอันนี้คือผู้ชายก่อนมาเด็นนะเออผู้ชายทุกคนกําลังสิเป็นบ่าวกะคือน้องจอยแหละกําลังสิเป็นสาวทุกคนเีอ่อันนี้คือลูกลูกลาเลยนะเนาะอืลูกลา ตอนนี้น้องก็กําลังสิไปตักน้ํากินทุกคนเด้ตักน้ํายามแลงทางไหนทางนั้นเนาะไปเดี๋ยวเฮาไปนําไปเบิ่งบ่อนตักนําของน้องทุกคนเน้องจอยเนาะ โอ้บังทุกคนทางนั้นนะอาบน้ำพร้อมเด็กกะนั่งเิ่งไฟพร้อมเนาะว่าคุณหอมนะคะค่ะ <laughs> พร้อมสบู่ค่ะตัวอาบน้ำสบู่ไรมาผีด้วยกัน จะเป็นสาวตากน้ำเนาะตาน้ำกินเนาะเลยโอ้มามีอีกคนหนึงเน๊ะตากน้ำเลยไปจนไหนแม่หมอกีมาเป็นสาวบานตะนางตักน้ำทุกคนหุ่นดีเนาะนสองสามปีก็เป็นผู้สาวเต็มตัวได้หนิเนาะสองสามปีก็เป็นผู้ชื่นนานี่ ต้องไปทักทุ่มื่นดีบ่ะแบบคือโบตักแบบใไซรุสไซไห่ไหวแบบเอ้โหยังไงมันตักใส่ไห่เลยน่ะโมเมนต์แนวแนวของเจ้าก็คือต้องหาปุ๊กกี้ไปตลอดหมดนยำได้กับตังยำนั้นเนาะหากปุ๊กกี้นี่โมเมนต์เคหาปกกีตอนนี้เลยได้ลูกได้ปยวพไปกับหาคือเก่าวจนเท่าพุ้นน่ะเอาตามนั้นสิ นั่นก็บมีน้ำขายแมนกับมีเพิ่นกับโบซื้อบอกว่ากินธรรมชาติดีกว่าแมนแต่ก่อนนะเขาไปเอาย่พุ่นเอาย่พุ่นเป็นยังจะเป็นยังจะเอาเอาย่พุ่นตอนนี้นะอันโซอันโอันอันตายเรามาหน้าเขาเบื่อยัดเมื่อกี้มันนายอะไรแต่ยัดนึงเขาสียาเขาเบาเขาสีเขาสียาบหรแมนเขาสียาโอ้หน้าที่มองที่ตัวเคยพ้าหอไปเอาน้าแต่กอนน่ะคือก็จาสียาเชิงภูเขา แต่ฝนตกหย่านมันลงมากเลยหย่านกินหย่านเบื่อดแต่อยู่นี่เนี่ยมันบ่ได้ลงมาจากภูเขาโอ้มันลุ่งกับวยคนละท้ายเนาะด้วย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 ป้าป้าป้านี่วันนี้ก็เรามาตักน้ำคือกันทุกคนเลยตักน้ำย่ำแดงเนาะโอ้ทางเขาวนนี้ได้เขาเจ้าตักน้ำทุกคนเอ้ยปโทรศัพท์เขาคือชิมืดคักเลยบัดนี้ทักเขาอันนี้นะ เห็นหงว่ให้โทศัรท์ตัวนหนให้มันคือบจเห็นหงแล้วมั้งเกือบเกือบแล้วพาโทษเห็นยังแหละแบดนี้ใส่จะนี้ครับนะาเี๋ดูหอดดือนไหม ดูน้งปัไดเลยน้ำเราดูหันดูนี่และดาวในตูดใสเลยเออมันไหลตลอดไหลตลอดปีไหลตลอดปีโอ้ได้มาบริสุทธิ์เลยพี่สาวเมนโอ้ไหลตลอดปีเลยบานห่อนยางนี่นึงได้หอดเดือนสีเดือนห้ามันน้ำมันแห้งอ่ะแต่ว่าอันนี้นะโอ้ขาดเลยเราเอานำไหลตลอดทุกคน ตอตาพูดๆูดกันตวงคือไงเหออันนี้ล่องน้ำกินเพิ่กนกะพาไม่ไพแมนพาไม่ไพรหละจะเอากระล่อนตรงเลย <c oughs> มันบ่อีหลายนยิ่งก่องไงมึงดูฮยนึก <c oughs> คนงามครับพาไม่ไพร์สดน้ำมีไรตลอดปีได้หน่องวะแ <c oughs> พ็คๆแลครับวูที่สีดูเทนอ mình đã khét như vậy này ba bà có nó đâu này là nguội tệ buồn kỳ đúng không Đó này ờ ừ, nhập rồi เขเจาแลยวเบ,บิ้ลแบอแ้เบิ้ลลยมาที่อ้ท่ซอยหนึ่งมาเขาองยนึง,นงโอเคเราจจบรรคไพี่นครับสใส่านได้นะเมนเบิ้ลเป็นได YouTube เฝาเขนะนางอิงิ้อบมึนแล้วเขามึนแล้วัน,วน,วน,นเววบนิบล้ลมืออนะสเบ้หัวจักเมื่อไหร่บอสคมจูพรอมกัน โอ้ถามูได้ทุกคนเลยถาเรากรจะนันเราเรายานแม่นโอ้ถามูนั่นมันก็บยานยานเนาะชีวิตเข้าก็คือชีวิตของเฮานี่แหละเนาะแม่นคนละยากคนละแบบแม่นเฮากัเฮากัแบบนี้แหละแต่เจ้ากัแบบนี้ได้ชีวิตเจ้าะนะแม่นไปหาไปซื้ออยู่เพาะหนามนี่ไปแบกเอาแบกเอาโอ้บ่ได้บ่ได้ซื้อบ่ไปแบกคือกันชีวิตอันเดียวกัน ้านองกานนดืครับทุกคนชีวิตแบบเรียบง่ายของทีชีวิตของสาวล่าด้วยทุกคนเอ๊แบบนี้นะครับบัมีแรงหนักมากมันมีเดือุรู้แต่จับเพิ่มข้ากันได้ทุกอย่างด้วยแล้ว โอ้เกือบเฮาเนี่ยเกือบอันตรายเกือบอันนี้แหละเกือบเอาแคลเห์เหรอเออมันมึนก็ลืมตืมหรอมันมึนโอ้ย เห้นองช่วยมือก่อนให้น้องกรงก่อนลงมือก่อนทอาสิเอาขนมสุกข้าวเจ้ากินนะเออเอาขนมให้น้องกินไปกินเพื่อนเลยเนาะโดยกับไก่เติบอยู่ทุกคนเลยแต่บาดแต่บางเฮือนของน้องเนาะเตือนของน้องหาบ่อนอาบตักน้ำนี่นะไก่เติบอยู่ นดังถึงจันดาราแมนถ้าล้านมนี่ยมอมด้วยด้วยเห่วด้วยคนหอนเฮือนสารแน่ทุกคนเลยแต่ว่าหฮามเมื่อทุกคนเมื่อกี้นี่เหาพักผ่อนเนาะห้ายเมื่อบรรยากาศยามแรง พากันดังไฟทุกคนไน้ดังไฟเพียงไฟเนาะตอนนี้กาขำมืดแล้วตะเว็นกระตกดินแล้วเนาะและ้วกาสิพากันเมื่อแล้วบนี้ทุกคนไเนาะแล้วกาสิปิดคลิปก่อนขอขอบคุณเยอที่กดติดตามนะครับโสงพาก,กว่าอะไรก็แซ่เป็นกำลังใจให้เนา แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ลาไป,ปลไปก่อนสบายดีทุกคนไปก่อนเมื่อก่อน